ต่องแต่งแฟมิลี่
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครอบครัวต่องแต่ง
คลิปนี้เราจะไปเดินเล่นทุ่งนากัน
ดูนะคะเดี๋ยวผมวิ่งนำหน้าเลยครับ
เราจะไปดูกันว่าปลูกอะไรกันบ้างใช่ไหมกวิน อันนี้คืออะไรกวินมาพูดให้ฟังหน่อยกวินนี้ อันนี้คืออะไร
นี่คือนา นาเอาไว้
อันนี้คือต้นข้าวใช่ไหม
มีปลาด้วย
ไหน
ปลานี่ครับปลา อยู่ตรงนี้
อุ้ย
ปลาครับ
อุ้ยมีปลาด้วย อุ้ยแต่ว่ามันนี้ไม่น่าเห็น
ไหนอ่ะ
ไม่เห็นปะ
มันน้ำขุ่น
ใช่ใช่ปลาเรามาดูกันอีกว่ามีอะไรบ้างอุ้ยอันนี้คือต้นอะไรอ่ะ
ต้นข้าวครับมัน
ไม่ใช่ ต้นมัน
นี่พวกนี้ใช่ต้นกล้าไหมเนี่ย
ใช่ มันเป็นต้นกล้าของข้าว
ต้องปลูกต้นข้าวต้องปลูกต้นกล้า
โหบรรยากาศดีมากเลยนะคะ
ปลูกข้าว
ไม่มีแดดเลย เพราะว่าเป็นหน้าฝน แต่ว่าจะเฉอะแฉะหน่อย เพราะว่าฝนตกหนักมาก บรรยากาศดีมาก ไป
ครับ
<laughs> ไหนไหนไหน อันนี้คือต้นอะไรเนี่ย ต้นอะไร
มัน
มันอะไร
ม่วง
มันม่วงเหรอ จริงเหรอ นี่นะ รู้ไหมว่าเขากินส่วนไหนของมันบ้าง รู้ไหม
พี่เอ๋ง
ส่วนหัวมัน
พี่เอ๋ง
ฮะ นี่ค่ะ รู้ไหมว่านอกจากที่เขากินตัวมันที่อยู่ใต้ดินแล้วน่ะ เขากินอะไรอีก นี่เขาเอาใบอ่อน
ใบ
ใช่เขาเอาใบอ่อนมาไปทำอะไร
น้ำพริก
ไม่ใช่ เอาไปต้มจิ้มกินกับน้ำพริก หรือว่าเอาไปทำเป็นผัดก็ได้นะทุกคนนะคะ มันจะเหมือนกับผัดผักบุ้งเลย มันจะแบบกรอบๆอร่อยมาก
นี่คือใบอะไรครับ
อะไรเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเลย คือหญ้าเฉยๆเนี่ย
นะครับผมคือการเกษตร
<laughs> ปะปะปะอันนี้คืออะไร
ต้นอ้อยครับ
ถูกต้องอ้อย
กล้วย
ไม่ใช่
อ้อยตอนนั้นเป็นกล้วย ในหัวกล้วย
ไหนกล้วยมีด้วยเหรอ อ๋อใช่ใช่นี่คือกล้วย
กล้วยเป็นกล้วยหัวกล้วย
นี่คืออ้อยนะ โอเค นี่คืออ้อยนะคะ
นี่คือหอม
แล้วนี่ก็คือกล้วย
อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ
นี่คือต้นกล้วยอุ้ยเล็กมาก
ผมขอโฆษณาตรงนี้ดิ
ไหนมาเทียบซิว่าเล็กขนาดไหน ดูนิ้วของพี่อิงนะ โอ้โห เล็กเท่านิ้วพี่อิงเลย
หอยค่ะ
เล็กมากเดี๋ยวถ้ามันโตมันสูงกว่าพี่ก้าวกับกวินอีกนะ
ลองที่หมา
เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกว่า
สูงขนาดนี้
ถ้ามันสูงเนี่ยมันจะสูงขนาดไหน โอ้นี่คืออะไร ต้นหอมใช่ไหม ต้นหอมเอาไปทำอะไรได้บ้างสองคนนี้
ทำน้ำพริกครับทำส้มตำครับ
โอเค โหแล้วตรงนั้นเราปลูกอีกหลายอย่างเลยใช่ไหมลุงโมดปลูกหลายอย่างมากพี่ก้าวซ้ำ
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับ
ขอบคุณครับที่ติดตามกด Subscribe วันละ100 คลิปนะครับ
โอ้ย
มีแรงบันดาลใจทำคลิปต่อนะครับ
วัน 100 คลิปอะไรเรามียังไม่ถึง 10คลิปเลย โอเค บ๊ายบายแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายแล้ว
บ๊ายบาย
อือ